สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับก็พาทุกคนมาอยู่ที่โรงแรมเดอะพาโก้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ห้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันสำคัญนะครับของ สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็นักข่าวก็ วันนี้สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ได้จัดงานตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะครับ เราก็ไปทำบุญเลี้ยงพระนะครับใน ในตอนเช้านะครับ แล้วก็เมื่อวานวันที่สี่ใช่ไหมเราก็ไป เลี้ยงอาหาร น้องๆจาก ศูนย์เด็กพิเศษของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เชิญแขกนะครับ ก็จะมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ที่มาร่วมงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับของ งานวันที่ ห้า มีนาคมก็คือวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อสารมวลชนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นลายบุฟเฟ่นะครับ เป็นลายอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมกันอยู่เนาะงานน่าจะเริ่มสักประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับ พาไปดูหน้างานนิดนึงนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของแขกที่กำลังเดินทางมาร่วมงานนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทางสมาคมก็เชิญมานะครับ ก็จะมีคณะกรรมการของ สมาคมผู้สื่อข่าวนะครับ เป็นผู้ต้อนรับนะครับ ก็จะมี เป็น backdrop สำหรับถ่ายรูปเห็นไหมครับ ก็จะมีพี่นกสาลินีนะครับ สาลินีปราบนะครับ ท่านนายกสมาคม ผู้สื่อข่าวของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็คอยต้อนรับแขกนะครับ ก็จะมีจุดลงทะเบียนต่างๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแขกเริ่มทยอยมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ นั่งอยู่ที่โต๊ะนะครับ แล้วก็มีดนตรีเล่นให้ฟังนะครับ เป็นดนตรีสดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงก่อนงานที่พาทุกคนมาเดินดูนะครับ กับบรรยากาศของ งานวันผู้สื่อข่าวนะครับ ของสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย